สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับ ลับคมนะครับ ก็ลองมาสอบถามกับพี่เพชรได้นะครับ ว่าค่าเรียนเท่าไหร่นะ
ในประเทศไทยนะครับศิษย์อาจารย์เพชรขอแค่หกคนครับ
อืม ครับเรียนพร้อมอุปกรณ์พร้อมอะไรหมดเลยใช่ไหมพี่เพชร
อุปกรณ์หมดเลยครับ มีอุปกรณ์ให้สอนพร้อมเลย
จะมีเครื่องเจีย
สอนกันตัวต่อตัวเลย
มีเครื่องเจียมีอุปกรณ์ช่างทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับร้านลับคมรับแบตเตอรี่รับกรรไกรนะครับ ซ่อมไดซ่อมแบตเตอรี่กัน นะครับ อยู่ที่ถนนนะครับ เพชรบุรีสามสิบเจ็ดนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับสำหรับร้านช่างเพชรนะครับ รับทุกอย่างใช่ไหมเพชร
ครับทุกอย่างครับ
อ่า ราคาเท่าไหร่ครับเริ่มต้นแบตเตอรี่กรรไกร
แบตเตอรี่หนึ่งร้อยบาทครับรับเตาะบางแต่งบางหนึ่งร้อยบาท
ลับคมซ่อมได
ครับกรรไกรตัดหนัง
ซ่อมแบตเตอรี่ อ่า
ทำเล็บ ตัดหนังนี่เล่มละสี่สิบบาทครับ
อืมอ่า ตัดหนังก็อันเล็กก็เล่มละสี่สิบบาท
รับยาก
อ่า
แต่ต้องมีฝีมือถึงจะรับได้นะครับ
อยู่ถนนเพชรบุรีสามสิบเจ็ดนะครับถ้าใครที่กำลังมองหานะครับ ร้านรับแบตเตอรี่รับคมรับกรรไกรซ่อมไดนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาหาพี่ก็ได้นะครับ
ครับมีขายอุปกรณ์ด้วยนะ มีกรรไกรปัตตาเลี่ยนนะครับ
อ่า ของพี่เขาขายพวกอ่าแบตเตอรี่พวกกรรไกรด้วยนะครับสำหรับน้องๆนะครับ
ไกรตัดหนังตัดผม
นักเรียนช่างตัดผมนะครับที่ อยากจะนะครับมา หาอุปกรณ์ราคาถูกนะครับไว้ใช้กันนะครับอันนี้เขาก็จะมีพวกไดนะครับพวก อ่าแบตเตอรี่นะครับราคาถูกนะครับ เอาไว้ขายแล้วก็ รับแต่งฟันนะครับรับคมนะครับ
นี่ลองกันแบบตัดๆเลยนะครับตัดหนังนี่ลองกับมือเลยนะครับ
เนี่ยฮะลองดูว่าคมมาก
ลองดูเลยนะครับอันนี้ลองหนังตัวเองนะครับอันนี้ลองเลยนะครับ นะครับลองดูว่าคมไม่คมเทสเรียบร้อยนะครับการทำอะไรนี่ต้องทำด้วยด้วยใจนะต้องใจรักนะครับ
อ่า
คุณภาพถึงได้มานะครับ เพชรการช่าง ดังทั่วประเทศครับ
อ่า
ใครก็รู้จักนะครับ ลองมาใช้บริการดูครับ
ครับเดี๋ยว
เปิดทุกวันนะครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ
อ่าสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยว
ครับตอนนี้โควิดก็เลยต้องเวลาเพิ่มเวลานิดนึง
ได้
นะครับ
ยังไงก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ที่อยากจะมาลับคมหรือว่ามาแต่งฟันแบตเตอเลี่ยนก็แวะมาหานะครับพี่เพชรได้นะครับ
มาดูกันเลยตัวต่อตัวนะครับไม่มีการหลบนะครับไม่แอบทำข้างในนะครับ
อ่า
จ่าๆเลยครับ
อยู่เนี่ยฮะติดถนนใหญ่เลยครับ หน้าร้าน อ่าอยู่ติดถนนใหญ่ นะครับ
ผมได้ผมได้ เยอะๆออกเยอะๆ ยังไลฟ์สดอยู่อาจารย์ก็ไลฟ์สดไปอยู่
ขายอุปกรณ์ ตัดเล็บด้วยนะครับ
ร้านปัตตาเลี่ยนก็มีไร้สายพวกอะไรเงี้ยนะไร้สายมีสายไร้สายเปิดคอมไม่พร้อมแล้ว
อ่า อันนี้ครับ อ่าได้รับคมไว้เรียบร้อย เปิดปากไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่น้องที่กำลังฝึกหัด นะครับ อยากได้แบตเตอรี่ราคาประหยัดนะครับ ไปไว้ฝึกไว้อ่าเรียนกันนะครับ ก็ลองแวะเข้ามานะครับ หาซื้อกันนะครับ ลองเรามาดูเขารับอ่ากรรไกรตัดหนัง
หนังนี่ครับ test เลย ถ้าไม่ test ไม่ได้นะอันนี้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ในปากไม่ดีกรรไกรเด็กไม่ค่อยดีนะ
อืม
เด็กไม่สวยนะครับต้องแต่งกันใหม่นะครับ ต้องรับให้คมอ่ะไม่คมก็ไม่ได้ นะครับดูการถูนะครับ นะตรงนี้ต้องเลิกกันใหม่เลย
อืม
อาจารย์แบบนี้อาจารย์ส่องอย่างนี้เลยใกล้ อันนี้มันเป็นกรรไกรตัดข้างเล็บนะตัวนี้นะเล่มนี้มันจะหนาหน่อย ตัดข้างเล็บมันจะหนา รับปากนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียครับกรรไกรไม่ต้องกลัวเสีย นะครับนี่ใช้ได้แล้วนะนี่ตัดข้างเล็บนะครับตัดข้างเล็บ ตัดข้างเล็บนะครับอันนี้เด็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืม
ต้องเทสใหม่นะอันนี้เด็กไม่ค่อยดีนะครับ แต่งใหม่นะครับแต่งใหม่นิดนึงอันนี้มันหนามากเลย เออนั่งก่อน เดี๋ยวจัดการให้ เกี่ยกันใหม่นะครับ สนใจกันมาได้รับสอนด้วยนะครับ
อืม
อยากจะสอนแล้วนะอยากจะให้ลูกศิษย์สอนแล้วเนี่ยอาจารย์
เบอร์โทรเบอร์อะไรนะพี่เพชรบอกใหม่ดิ
ศูนย์เก้าสี่สามสี่เก้าหกสามหกสามครับ
อ่าศูนย์เก้าสี่สามสี่เก้าหกสามหกสามใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
อยากจะถ่ายทอดวิชาเหมือนกันอยากจะมาเรียนก็ได้นะครับ
อ่าสำหรับอ่าใครที่สนใจอยากจะเรียนนะครับ ลับคมนะครับ ก็ลองมาสอบถามกับพี่เพชรได้นะครับ ว่าค่าเรียนเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากน้องๆนะครับ ที่อยากจะเรียนลับคมนะครับ ก็ลองสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าลองอ่าโทรมาสอบถามพี่เขาก่อนได้นะครับ
ครับอาจารย์ครับบอกว่าตรงข้ามช่องสามเก่าครับ
อ่าอ่า
ช่องสามอยู่ภาคโน้นพอดี
ตรงข้ามกับช่องสามเก่าใช่ไหมครับพี่เพชร
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะครับ ช่องสามเก่าถนนเพชรบุรีนะครับ
ใช่ ตรงนี้เลย
อ่าใครที่อยากจะเรียนลับคมนะครับ เรียนอ่า ตัดแต่งฟันแบตเตอรี่อะไรก็ดีนะครับก็
ทั้งหมดนะครับครบสูตรเลยครับ
ครบสูตรเลยนะครับ
ครบสูตรเป็นเลยอ่ะเป็นเลยพร้อมเปิดร้านได้เลย
อ่า อ่า ส่วนราคาบอกได้ไหมหรือว่าต้องมาคุยกันเอง
ใช่ใช่
อ่า ราคาก็มาคุยกับ อ่า ช่างเพชรเองพี่เพชรเองนะครับ
มาเรียนแล้วต้องเป็นเลยครับเปิดร้านให้พร้อมเลยครับ
อ่า
เอาแค่เอาแค่หกคนนะทั้งหมดนะครับ
อ่า พี่เขาอ่าต้องการคนมาเรียนแค่หกคน
สืบทอดสืบทอดแค่หกคนนะครับ
นะครับมาสืบทอดแค่หกคนนะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ อ่า เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับหรือไม่ก็ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เบอร์โทรแล้วก็โทรมาคุยกับพี่เพชรเองนะครับ
ครับ
เป็นอาชีพที่หาเงินง่ายนะครับ
สอน
อ่า ดีกว่าไปยืนตัดผมนะครับ
ก็มีสองอย่างไงก็ตัดผมด้วยแล้วก็รับปัตตาเลี่ยนด้วยได้ทั้งสองอย่างนะครับ
ได้สองอย่างเลย
แต่งสองอย่างเลยครับ
เออ แล้วเป็นอา
แต่อันนี้ว่าเราจะสืบทอดเพราะอนาคตผมไม่แน่นอนนะครับ
อ่า เพราะว่า เราก็อยากจะให้คนมาสืบทอดต่อไปนะครับ
ใช่
เพราะว่าอาชีพนี้มันเป็น
ขอแค่หกคนในประเทศไทยนะครับศิษย์อาจารย์เพชรขอแค่หกคนครับ
อืม ครับให้มาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนเนาะ
ครับ
อ่า
ได้แค่หกคนนะจริงๆนะครับสัจจะนะครับ
อ่า
ขอแค่หกคนพอครับ
เรียนพร้อมอุปกรณ์พร้อมอะไรหมดเลยใช่ไหมพี่
อุปกรณ์หมดเลยครับมีอุปกรณ์ให้สอนพร้อมเลย
จะมีเครื่องเจีย
สอนกันตัวต่อตัวเลย
มีเครื่องเจีย มีอุปกรณ์ช่างทุกอย่างนะครับ ที่สำหรับการทำงานนะครับ
มาเรียนด้วยเลี้ยงข้าวอีกต่างหากนะครับ
เลี้ยงข้าวด้วย
เลี้ยงข้าวผม
<laughs> เรียนเรียนด้วยเลี้ยงข้าวด้วย
เลี้ยงข้าวด้วยครับเลี้ยงกาแฟด้วยมีกาแฟด้วยครับ
เอ่อ ครับผม
อยากจะให้วิชานี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมสิ้นไปแล้วไม่มีใครสืบทอดแล้วนะครับ
ครับ ก็ ลองมานะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนนะครับ
แล้วก็มาจะมารับกรรไกรก็มารับนะครับมาเลยรับกรรไกร
ครับสำหรับช่างที่กำลังมองหาร้านไว้รับกรรไกรนะครับ ก็ลองอ่าเข้ามารับที่นี่ดูนะครับ รับที่ไหนไม่ถูกใจไม่คมไม่ดีนะครับ ก็ลองมารับกับพี่ก็ดูนะครับ แล้วผมเองก็รับกับพี่ก็มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับเพราะว่า
สามสิบปีแล้วครับสามสิบปีแล้วอาจารย์ประมาณสามสิบปีแล้ว
อ่า เป็น อ่าเป็นลูกค้าประจำกันนะครับ
ครับ
นะฮะ
นี่ครับ ทำกันอย่างนี้เห็นเห็นเลยนะครับ แล้วก็ตัดให้เห็นเห็นด้วยครับ นี่ครับกรรไกรตัดหนังถ้าไม่คมมันจะ เจ็บนะครับ แต่ถ้าคมมันจะไม่เจ็บนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม อืม
อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ความคมนะครับดูปากครับ
ผมเทียบเลยครับ
นะครับ
โอเค
ปากความคม เดียว นะครับนะครับรับเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
พร้อมใช้งานได้เลยครับ
โอเคครับก็
ตั้งหนังแดงหมดแล้วครับ
ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมทุกๆท่านนะครับ ที่อยากจะมารับคมก็ลองอ่ามาใช้บริการร้านนี้กันดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ